สวัสดีค่ะ ห่างหายไปหลายวัน วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตแตงกวาญี่ปุ่นที่เราปลูกกันนะคะ ทุกคนนี่เลย หลังจากปลูกได้ สี่สิบแปด วันนะคะ ทุกคน เราก็ติดภารกิจหลายอย่าง มาดูอีกที โอ้โห นี่เลย ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าตัวเองจะปลูกแตงกวาแล้วก็สวยและลูกโต นี่ทุกคน นี่คือแบบโตแล้วก็ยาวมาก ตอนแรกมันจะงองอเนาะ แต่พอมันลูกใหญ่แล้วมันก็จะแบบทิ้งตัวลงมาแล้วก็ค่อนข้างตรงนะคะ ทุกคนนี่ ลูกใหญ่มาก ต้นนี้คือสวยมากค่ะทุกคนที่ เอ่อ ขึ้นมาเป็นประมาณสิบ สิบกับยี่สิบลูก ตอนนี้ก็คือมีเริ่มมีชุดที่สองขึ้นมานะคะ ทุกคน หลังจากที่วันก่อนเราเก็บไปหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองที่เก็บได้ โอ้โห ชื่นใจคนปลูกดีต่อใจมากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราก็ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยคอกเท่าไหร่หรอก เพราะว่าก็ตอนผสมดินนะคะ ก็ใช้ใช้ดินปลูกแบบดินถุงนะคะ แล้วก็ใบไม้เนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ส่วนต้นกล้านั้นเราซื้อมาต้นละสองบาทนะคะ ทุกคน นี่ผลงานของเย็นนี้นะคะ เราก็จะเอาไปตำแตง เอาไป อ่าทำอะไรอะ พล่าแตงเนาะ ที่ที่บ้านชอบกินนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้นอื่นก็เริ่มขึ้นมาประปรายกันเลย สวยๆ สวยมากนะคะ ต้นสวยอยู่แล้ว แล้วก็มีลูกที่สวยด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลย เป็นการเก็บที่ได้เยอะที่สุดเลยค่ะทุกคน
ว้ายโอเคยัง โอเค
ค่ะ แล้วก็ผ่านมาอีกประมาณ สามสี่ วันนะคะ ที่เรายุ่งกับการแบบมีงานที่บ้านนะคะ งานรำวงค่ะทุกคน นี่เลยสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ แตงเฉาตายนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เราก็พยายามไปหาข้อมูลใน อ่า ใน YouTube ใน Google ต่างๆนะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นโรค โรคเหี่ยวเขียวนะคะ ทุกคนนี่เลย โห เสียดายมากค่ะ จู่ๆต้นก็แบบเหี่ยวขึ้นมาทันที ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบโดนแดดเยอะ ทั้งๆที่ช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็มีฝนตกได้น้ำฝนมาบ้างนะคะ เหี่ยวเขียวประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็เพิ่งเคยได้ยินค่ะ ตอนนี้ก็คือตายไปสาม สามหลุมนะคะ สองตะกร้ากับหนึ่งท่อค่ะทุกคน เขาบอกว่ามันจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คือแบบสวยๆอยู่ก็ยืนต้นตายเลยค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อรารากเน่าหรืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะค้นหาสาเหตุอยู่ เป็นบางต้นเฉยๆนะคะ นี่ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเชื้อราก็ได้เนาะ คือว่ามันจะเป็นหลุมเดียวกันนี่ตายตายด้วยกันเลยเนี่ยค่ะ วันก่อนที่เราเพิ่งลงลงให้ดูอะค่ะว่า ตัดแล้วก็ได้ลูกใหญ่มาก แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกอีกหลายลูกเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเหี่ยวเฉาแล้วก็ตรงตรงโคนต้นก็เหมือนแบบ เอ่อมันเป็นเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนขาวๆน่าจะเป็นเชื้อรา ก็หาดูข้อมูลหลายอย่างบางคนก็บอกว่าให้ใส่ปูนขาวตอนที่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เราก็ไม่ได้ใส่อะค่ะ ก็ นี่แหละเป็นการเรียนรู้นะคะ ก็เรียนรู้กันไป เราก็จะไม่ยอมแพ้นะทุกคนเราก็จะปลูกใหม่ เดี๋ยวจะ เนี่ยทุกคนนี่เลย เนี่ยลูกก็ยังขึ้นอยู่เลยอะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะ เสียดายจังอะ แต่ก็ยังไม่เปื่อย ไม่เปื่อย ไม่ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน แต่คือ ขึ้นมาแล้วก็ เหี่ยวเฉาไปด้วยกับต้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยทุกคน เยอะอะเป็นสิบลูกเสียดายมาก ก็เลยแบบตัดรีบตัดทิ้ง อ่านดูแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าให้เราตัดแล้วก็เอาไปเผา ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ น่าจะต้องทำความสะอาด ดินในท่อ แล้วก็ตากแดด เนาะใส่ปูนขาวอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่เลย โหเจ็บปวดมากค่ะ คนปลูกแบบกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้
นี่เป็นเชื้อโรคเราก็จะเอาไปเผา นี่เห็นไหม อันนี้เพิ่งจะเป็นลูกอยู่เลย มีลูกเล็กๆเยอะเลย นี่อีก ไปหมดเลย หรือว่าตกใจแผ่นดินไหว <laughs> เอาไปทิ้งกัน ไปเผา
อาการแบบนี้นะคะโรค เหี่ยวเขียวหรืออะไรเนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่เคยประสบปัญหานะคะ แล้วก็แก้ปัญหาได้ก็ช่วยแนะนำเราเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลยเนี่ย ออกลูกแล้วอะแล้วก็เหี่ยวแบบนี้นะคะ เสียใจมากเลย แล้วก็เสียดายค่ะ ทุกคนอุตส่าห์กว่าจะโตนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ เนี่ยบางต้นก็ยังไม่เป็นนะคะ ทุกคนเนี่ยเราก็เลยแบบมันเริ่มมาหากัน เราก็กลัวว่ามันจะเป็นโรคที่ติดต่อกันก็เลยรีบตัดทิ้งนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเผาฆ่าเชื้อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณคำตอบคำแนะนำล่วงหน้าด้วยนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ